ท้องขอเออกัดมันกัดมันกัดมันอู้สุกสอบเออฝึกสอบเอ้ยเอ้ยมาจากไหนล่ะเอ้ยเอ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้ายังนะอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยอยากไปไหนเอ้ยนี่โอ้ยมาแบบอ๋อ เออเออเออโอ้ โอ้ มันเกิดยังขึ้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่โอ้ยจุ๊บเอออ่าอ่าโอ้ เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยมาเฮ้ยนี่เออเออเออมาไปไอ้พวกปีศาจ ไปฟ้าไป เฮ้ยปีศาจมารีบไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไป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  ตามล่า กัดแม่งเลย ไปไปไปโอ้ยไปไปโอ้ยกัดกูยิงไปแล้วเร็วเร็วเอ้ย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 เปิดประตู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 แล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตู เปิดประตูออกไปเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูเหี้ยไปเฮ้ยมาเฮ้ยไอ้ เอ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเปิดมาออกเลยอ่ะเอ้ยไอ้ เอ้ยไอ้ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ย ประตูห้ายังวะเฮ้ยไปไป รีบไป เฮ้ยไอ้ ไอ้แม่หนีประทันเลยกูเฮ้ยบ้าเอ้ยประตูพังพอดีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเร็ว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 เอ้ยเอ้ย นั่งรอชิวๆเว้ย จะ ตายห่าอย่างผมมึงนี่ นั่งรอเว้ย มาบ่นอนนี่เนาะ พอได้เวลาเฮ้ยเปิดประตูได้ยินบ่ดิได้ยินบ่มันเปิดประตูเนี่ยโทรหาบ่ไอ้ป้าไอ้เหี้ยนี่ มันฟ้าไปแล้วดิมันเต็มเลยพวกนี้กลายร่างอ่ะเฮ้ยรีบเลยเธอรีบฟ้าไป เอาเลยเลย หาทางออกพวกนั้นแถวนี้เลย รีบรีบไปเร็ว เออละไปไปไปเออไปแล้วฟ้ามันมาแล้ว ไอ้อ้ว ไปนี่นี่ไป มามามาแม่ มา ลงไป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 เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหาทางออกวะดิไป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  ฟังกันแล้วฟังกันแล้ว ฟังกันแล้วเออเออ ขึ้นเร็วไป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  เฮ้ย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 ประตูทางออกนี่ มันปิดล็อกไว้หมดเลยอ่ะเฮ้ยบ้าเอ้ยเปิดประตู เร็วลงมาลงมาเร็วไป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  ไปไปเออ ปิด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 นั่นละนั่นละเออ หาทางออกมาแน่นอนไปฟ้าไปเร็ว เออเดี๋ยวมันปิดได้ล็อกแน่นอนละเออมานี่ถังแก๊สไป เดี๋ยวเขา เอาขวานไป มาจับขวานยังในแก๊สนี่พ่นฉี่ใส่มันตีเออเอาละปิดไว้เลย เร็วเร็วไป เปิดบ่ออกอ่ะเอ้ย มันหนีทางออกเลยนอนอ่ะหมดตายแน่พวกนี้ เดี๋ยวไปปิดบ่ออกเลยดิ มันหาทางออกพอเห็นน่ะเอ้ย โอ้ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอารถประกันไว้ เอารถประกันไว้ เออ นั่นละ เออ เฮ้ย เตรียมพร้อมเลย เอ้ย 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 เตรียมไว้ เตรียมไว้ เออ มา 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 เร็ว เตรียมไว้ กันไว้ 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 มา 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 เร็ว เออ นั่นละ นั่นละ กันไว้ กันไว้ เอ้ย เปิดประตูดิ เปิด เปิด รีโมทมันก็บ่เปิดดิ เฮ้ย บ้าเฮ้ย เปิด เปิดประตู เปิดประตู เดี๋ยวชนเอง ไป ประตูพังแน่นอน เฮ้ย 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 ฮะ